สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะมาดูนะคะว่า
เออ
ชี้จุดอะไรนะคะที่บกพร่องนะคะ
ถามถามนี่
ก็คือผิดพลาดไปนะคะเนาะ
มันมันยิ่งเขายิ่งไปหมด
ก็ต้องดูนะคะว่า
เล็กเล็กเขาได้ยิงได้ระดับแล้วเขายิ่งไปหมด
โมเมน เดี๋ยวผมวัดไอ้หน้าเสาก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยตีเสาไปเนี่ยมันเข้ามาข้างในแบบนี้เมื่อกี้เนี่ยเข้ามาแบบนี้
โอ้โอ้โอ้
อันนี้มันเอียงมันก็ได้กันนะนะเพราะว่ามองแนวนี้มามันอยู่ที่หนึ่งเนี่ยมันไม่ได้อยู่เสมอพี่
อ่าแต่เลยแต่เลยระดับน้ำน่ะ อืม ก็มันขยับได้อยู่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยข้างล่างมันขยับได้อยู่แล้ว
เนี่ยครับ
ถ้าเรา
เนี่ย ลุงลุงลุงแกติดตัวไปนี่อยู่ปูนเสียง
ลุกก็เอา
นะผิดแล้ว
เอาว่าไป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 ยิ่งที่ปูนยึดยึดไปหมด
นี่นะ
เออ
ยึดข้างเลยบ่
ยึดข้างลูก เพราะเขาไปติ่ง
พี่แล้ว
ลุกเอา เอาเอาว่าไปยิ่งยิ่งไปหมด ยิ่งยิ่งลงปูนเลย ต้องต้องยิ่งด้วยกันแน่นอน เวลาใส่บาตรนะ
เอาใส่กันแล้วยังเวลาใส่บาตร
เด็ดไปเด็ดไปมามามาแต่
เวลาใส่บาตร
โฆษณา ลงแล้วเงียบกิ๊บ
เอาจอเลยลุง
นี่แหละครับ
จอเลยจอเลย
วันว่าใส่เลยกันออกไปยึดเลย
จอเลยจอเลยจอจอจอยึดยึดเลยไม่ใช่กันเลย
เอา เสียกันมัน
เออแน่แน่แน่
ตัวสามหมุนผมไม่ใช่ผมมัน ต้องแต่มีสุด
แค่แค่วันที่เพื่อน
เนี่ยครับ
ก็เป็นการวัดระดับนะคะก็วงกบประตูนะคะวงกบประตูนะคะ
ใช่
เส้นโอเคป่ะคุณชาย
ครับ
เส้นโอเคไหม
นี่ครับไอ้นี่ก็เอาสกรูมายิงอัด จบ
นั่นแหละ
เพราะว่ามันยึดแน่นแล้ว
เข้าใจว่าโอเคยัง
แน่นโอเคแข็งแรงทนทานยึดเลยครับ
กี่ปี กี่ปี เอากี่ปี
นะ
เอาสักปี
กี่ปีวะ
เอาพุละ ชั่วอายุ
ตัวอายุกันละนั้น
ชั่วอายุคน
บอกโครงสร้างอะตัวอายุ อันนี้แข็งแกร่ง
มันคือหนังจีนว่าหมื่นเป็นปี
เอาหมื่นหมื่นปี
อ๋อเอามือปีเลยบ่
เอาหนังจีนเนาะ
มันโดนพวก
หนังจีน กี่ร้อยกับพอแล้ว ขอให้ฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นหมื่นปีอายุยืน
เอาเอามือมือปีเลย
โอ้ย หนังจีนคอยบอกอยู่หนังที่ตัว
ว้า
เหาะได้บ่ท่านโอ้ยบ่ท่าน
ตัวตะกันได้ตี
ตัวจะกระทำไป บอกเบิ่งหนังฝรั่งมันหนังต้องข้ามมัน
แอคชั่นดิ
ผมมีเจ้า แรงนะก็แรงกันละหนังหนังคนข้ามก็แรงกันละ เออมาแรกตัว
โอ้แรงดิ
ข้ามลงเอาที่สองเลย เรียกอายุ ใจก็ข่าวไปได้ก็หนังเลย ต้องเจ้า เปิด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 ผมเปิด
นะ ผมกดว่าได้บ่
ผมยังไง เออผมจะ ผมผมยังไงผมผมพูดว่าไงลูก
อย่าสมุนไพรอย่างนี้พอ
อาทิตย์
ครับ
เออมันไม่ได้ท้องเรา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 ห้อง
โอ้ชิดครับผมชิดครับ
แม่ห้อยลิ้นเสาละ เห็นอยู่บ่
เดี๋ยวคุณยายไส้แล้วสิ ว่าได้เสมอกันบัดนี้นะ
โอ้มือสอบกันไม่ได้กินเลย
รถลุง
มื้อเช้ากินกาแฟที่พี่สองซองมื้อเช้า
ไม่ได้กินเลย
กินกาแฟที่พี่สองซองแล้วจากนอนนะ
ลุงทั่วไป
กาแฟเพื่อสุขภาพอีหลีวะ
ลุงไปยังนอนอยู่ลุงทั่วไปไม่อยาก กินกาแฟอีกหน่อยว่ามันอยู่ยังก่อนอยู่อยู่บ้านนกดาแล้วว่าสันลุงมันกำลังสิมา
ง่วงเศร้าเลย
ฮะ
กินกาแฟที่ที่นะ
กินที่พี่ง่วงแม่ สองซองกูนะ
สอง
กาแฟเพื่อสุขภาพเพิ่น
แต่ว่าครับผมง่วงแล้วครับพอดี
มันบ่ดี
มันบ่บ่อึดอัดนะกินแล้วมันอึดอัดบ่ บ่หนหวยนะ
เนี่ย
กินกินแล้วแบบมันคล้ายๆแบบว่า อยู่ท้องอะนะ
มันกินยี่ห้ออื่นผัดอึดอัดเบื่อ มันหุ่นๆมันแบบมันดิ้น
ใจสั่นเด้
อืม
ว่าเมื่อเช้านี่ตื่นมากินทีละสองซองสองซองหมดแล้วว่า กาแฟพี่พี่
ลุงโทรมาผมว่าลุงอยู่มันเหี่ยว
โอ้เบอร์ดี้นี่เบอร์ดี้นี่พอมักยังมันฉิว
ว่าจะกินกาแฟอีกหน่อยผมโทรไปอีกทีบอกว่าอยู่นี่แล้ว
ฮะ
เบอร์ดี้ว่าเป็นฉิวอ่ะ
โอ้บอดีดิ พอใช้น้ำสมุนไพรยังนี่พอ
ว่ายาเสือโคร่งแล้ว
นาลี นาลีไม่ลืมนาลีไม่ลืมผ้า
ฮะ
สมุนไพรเสือโคร่ง
ใบเสือโคร่ง
เออ
โอ้สิคำล่ามเบิดมือแล้วมึง
กับเจ้าน้ำ ครับครับจะน้ำแดง
โอ้ย
ปฏิคำล่ามเบิดมือแล้วมึงนี่ เจ้าคือบ่อันตรงๆลงเพิ่นสิบ่อันนั่นยากสิก่ออิฐอะ เพิ่นสิก่ออิฐอยู่เนี่ย
มันเทพื้นมันเทตีแบบเท
ตีแบบเท
โอ้โอเคขอโทษครับ
อันนี้เขาเห็นดูดพุงออกมารับเล็กเทแล้ว
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ
แบบเทครับถ้าแต่ผมเห็นไปนี่แหละครับ
มันมีไม่มันมีแบบอยู่กระดานดำอะไร
อ๋อครับผม
แต่ใช่เอาตัวใหม่แทน
บอกผมนึกว่าจะเดียนตัดอิฐบล็อกใช่แต่หรอกว่า
บอบอบอ
ที่บอกใต้บ่ดามนะเนาะ
เขาเอิ้นถือเอ็น
อ่ะนี่นะคะก็เป็นการเชื่อมโครงอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
มันมีทั้งผนังความมีทั้งวงกบความ
เชื่อมวงกบประตูนะคะ ก็ลุงก็ออกมาเชื่อมด้านนอกนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ